คำว่าอิจฉาในภาษาเกาหลีจะมีอยู่ สาม คำหลักๆนะคะ คำแรกคือคำว่า 부럽다 ผันเป็น 부러워요 คำที่สอง 질투하다 ผันเป็น 질투해요 คำที่สาม 시기하다 ผันเป็น 시기해요 แปลเหมือนกันแต่ว่าต่างกันมากเลยนะคะ ในหนึกกิมของความหมายเนาะ มาดูคำแรกนะคะ 부럽다 부러워요 อันนี้คือรู้สึกอิจฉาในแง่บวกนะคะ อย่างเช่น เพื่อนได้รางวัลไปเที่ยวต่างประเทศอิจฉาจังเลย 부럽다 부러워 อันเนี้ยดี ส่วนอันที่สองนะคะ 질투하다 เป็นการอิจฉาแบบเหมือนแบบมีความหึงหวงอยู่ข้างในกลัวเราจะเสียของสิ่งนั้นไปนะคะ จะใช้เป็น 질투하다 แต่ว่าถ้าเป็น 시기하다 시기하다 พันเป็น 시기해요 เนี่ยจะเป็นอิจฉาริษยาแก่งแย่งไม่อยากให้เขาได้ดีกว่าเรานั่นเองนะคะ ฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าอิจฉาจังเลยปนความดีใจเพื่อนได้ไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อนถูกหวยเลือกใช้คำไหนดีคะ 부럽다 질투하다 หรือ 시기하다 ลองคอมเมนต์มาดูค่ะ